อ๋อสวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผม ไหนเราน้อยไปทางไหน โอ้ เราน้อยนั่งอยู่ในรถ เอาน้ำมันมาส่งจานชูครับ ไปดูกันหน่อย ขุดถึงไหนแล้ว เตือนแล้วบ่เหลา น้ำมันเตือนหรือยัง น้ำมันเตือนหรือยัง ยกมาไป เอาคาราบาวไปกินเลยเด้ออยู่หน้ารถนั่นแหละ เสร็จหรือยังลูกนี้ เดี๋ยวมาดูหน่อย อู้ จะเสร็จแล้วต้นนี้ จะเสร็จแล้วต้นเนาะ
มันได้5 เมตรไหมเนี่ย
ฮะ
มันจะได้5 เมตรไหม
ไม่รู้แล้ว น่าจะได้นะ
รวมตรงนี้ออก2 เมตรนะ
ฮะ
อะไรเมตรนะ
เบิร์มตัวนี้ออก2 เมตรนะ
เบิ่มไหน
เบิร์มตัวนี้ครับ เนี่ย2 เมตร
นี่นะ
ใช่
ใช่2 เมตรนะ
เนี่ย2 เมตรนะ
2 เมตรอันนี้มัน
อย่าลงนะครับ
วันนี้มันใหญ่ไปบ่
อันนี้มันเล็กไปเนี่ยมันไม่ถึง
มันเล็กไป
เฮ้ยมันเล็กไปเหรอ
ครับ เนี่ยพี่ดูเนาะ อันนี้สระลูกที่สองใช่ไหมครับ
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยคือ slope จากนี่ไปอ่ะมัน1.50 เมตร
อ่า
ถ้าเราวัดจากนี่ไปถึงตัวล่างมันนะครับ
ครับครับเมตร50
1.50 เมตรแล้วจากตัวล่างออกไปอีก2 เมตร
เว้นไว้2 เมตรเออใช่
ใช่ครับ แล้วนี่มันก็จะ slope ลงไปอีก3.50 เมตรเลยตัวนี้จากนู่น 3.50 เมตรถึงก้นนะครับ
อืม อืม นี่มัน
ประมาณเมตรกว่านะ
อันนี้เม็ดหนึ่งนั่น
เมตรกว่า
ไม่ถึงสอง
อย่าลงนะบอกเดี๋ยวไอ้คนขับลงนะนี่
<laughs> เออ
อืม
ดูเบอร์ดูบ่อนี้เนาะอันนี้คือบ่อ
ดูตรงนี้ด้วย
เออ
สองใช่ไหมล่ะครับ
ใช่
เอออันนี้บ่อแรกคืออยู่นู่น
อย่าลงเลย ผมว่าคนขับหลงแน่นอนเลยไปดูตรงนี้แน่นอนเลยแหละ
ลงหรือเปล่าพี่
อืม
เนี่ยอันนี้มัน4 เมตรเองนะอันนี้มัน5 เมตร
อืมใช่ใช่
คนขับลงแน่นอนเลย
ลงแล้วนี่ พลาดแล้วครับพลาดตัวเบิร์มนี่ เบิร์มนี้เมตร50ต้องเพิ่มมาอีก50 เซน
ตรงนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่าถ่ายระดับไปหมดแล้วพี่ ครับ เลยพรุ่งนี้บางทีเผื่อไม่ว่าง
แล้วคลองนั้นเขามาปักให้วันไหน
ครับ นี่อยู่กับปุ้ยสองคนเนี่ย
คลองพี่จะ
ไส้ไก่
ไส้ไก่
โอเคครับ
ไส้ไก่เขาเปลี่ยนใหม่
พี่จะเอาตัวไหนก่อนพี่เอาบ่อก่อนไหมล่ะ
ครับ 1 ต่อ
ได้ชู
2เลยเพราะว่า
ไส้ไก่อ่ะ
เดี๋ยวถามเลย
ถามว่า
ไอ้คลองไส้ไก่
ขุดสระก่อนก็ได้เนาะ
ทำไม
ของไส้ไก่นี่
สระข้างนู้นอ่ะ
ตัวนี้ไหมนี่
ใช่ไก่ตัวนี้เลยเนาะพี่ต้นเนาะ
ไหนเขาว่าเปลี่ยนใหม่
ปาก
เนี่ยแบบตัวเนี้ย
รูปตัดแต่ว่าไอตัวเป็นมันเหมือนเดิมใช่ไหมพี่ ตัวเป็นไอตัวความตัวรูปเป็นคลองอ่ะ มันยังมีตัวในนากับตัวข้างนอกถูกไหม เออ
ตรงสระ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ไอคลองไส้ไก่ตัวที่อยู่ในนานี่ความยาวเหมือนเดิม ถูกไหม อ๋อตามรูปนี้เลยใช่ไหม โอเคโอเคพี่ โอเคโอเคที่ผมส่งไปให้พี่ออนอ่ะในไลน์พี่ออนอ่ะครับครับ ครับครับ ครับ อ่าถูกใช่ ถูกแล้วนะชอบพี่เนาะไอตัวคลองไส้ไก่ก็ถูกเนาะ โอเคครับ ครับครับผม ครับครับ โอเคโอเคพี่ ครับครับ ตามนี้แหละครับ
ตามนั้นเลยบ่
ใช่ ตามนี้เลยครับ
อืม
พี่น่าจะลงพี่จะลงบ่อนี้ก่อนเนาะเดี๋ยว
ครับ
จบบ่อนี้ค่อยมาตรงนี้ วันจันทร์
อืม
ผมเข้ามาได้ไหม
ครับ
ทันเนาะ
อาจารย์เราต้องไปวางทางนู้นด้วยทางนี้ด้วย
ทัน
หรือว่า ให้ช่างวัด
ไม่หรอกเดี๋ยวเรามาดูทุกงานเลยแหละว่าตัวไหนเขา จะเอาก่อนเรามา
เออ
วัดให้เขา
เราต้องเอา
ตอนนี้งานมันลง3ตัวไงพี่
ทีมงานมาช่วยไงไม่ทัน
อืม
ตรงนี้มันมีคลองด้วยนะพี่ดูดีเนาะ
เออ
ครับ
คลองติดกับบ่อ
ครับ <coughs>
ไอ้บนนี่ก็คือตัวบนนะพี่จะหลงอีกนะ <laughs> โกหลงโกหลง
อ่ะปุ้ยเขียนเลยนี่อ่ะบอหนึ่งบอหนึ่งโยงไปเลย เดี๋ยวก็สับสน
ไม่ใช่หรอกเราไม่ได้ลงหรอกอันนี้เขาปักตัวนี้ให้ไม่ใช่บ่ มาชูเนาะ ขุดตามตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
ขุดตามไม้ไง
ครับติดตามไม้แหละแต่พี่กลัวหลงเบิร์มไงพี่
ลงเบอร์ใหม่ไอ้ไม้ถูกแล้วพี่
ไม้ไอตัวแนวขอบถูกแล้ว
แต่พี่ไปลงเบอร์ไงครับ
แค่บ่อหนึ่งอะเบอร์มันเม็ดเดียว
แต่ตัวนี้เขาก็วัดให้เม็ดเดียวนะ วัดให้ผิดหรือเปล่า
จะตรงไปขุดตรงกลางเพราะมันลึกนะคันเล็กด้วย
คันเล็กด้วย
มันขุดได้แค่3 เมตรมั้ง
ปกติเขาจะเปิดไปเลยร่องข้างๆแล้ว
ขุดบูม
ใช่
เขาก็ลงไป
ใช่
ข้างล่างปกติ
ก็ตรงนั้น7 เมตรเลย
7 เม็ดเลย
ก็ก้นเหลืออยู่แค่นี้นะครับก้นมัน
เราเห็นกระป๋องไหม
สีเขียว
เออ เปิดแล้วก็เทใส่ในถังเลย หัวเชื้อ
แต่นี่เรามองภาพสูงเรามองไม่ นะ มองภาพสูงมอง เนื้อพี่
บ่อแรกครับมีผิดพลาดนิดหน่อย
กรรมการ ห้าคนเนี่ย
ต้องถามช่างวัดว่าช่างวัดเป็นคนพาเด็กน้อยมาปักไง
โอ้ ตรงนี้ตรงมาเลยครับ
ว่ากว้างอ่ะคราวเนี้ย
ครับ
ดึงจากเนี่ยกี่เมตรดึงจากเนี่ยกี่เมตร
แต่นี่เขาวัดน่าจะไม่ผิดเนาะเนี่ย
อันเนี้ย อันนี้ระยะน่าจะ
นั่นแหละต้องถามช่างวัด
18 เมตร 70มั้งเนี่ย ขอบเนี่ยไปหาขอบนู่นนะ
อืม
เนี่ยถ้ายิงเนี่ย
ก็นั่นแหละช่างวัดก็บอก
อันนี้น่า17 เมตร70 47 เมตรเนี่ย
อืม
17.47 นะครับ
เอ๊ะถ้าตัวนี้ ให้ชูถ้าตัวนี้เวียมมัน เดี๋ยวพาเหลาไปตัดต้นไผ่ก่อน ไว้ปักความลึกเลยครับ5 เมตร เราตัวนี้เหรอ นี่ตรง เป็นห้วยตรงนี้ครับโอ้ หาเบ็ดมาตักเรา นี่แบบนี้ น่าจะมีปลาเยอะนะนี่ โอ้นู่นตัวใหญ่เลยนะบอส โอ้ เอาเบ็ดมาตกได้นี่ แจ๋วเลย เอาลุยต่อครับ พลาดตัวเบิร์มไปนิดหน่อย จริงๆลูกนี้นี่ ไม่ถึงวันจบครับ แต่วันนี้เรามัวแต่จอดรอเสียเวลา เอาดูเลย งานแรกก็ตะกุกตะกักนิดหน่อยครับ 5 เมตร โน่จับถนน อ่ะจับไว้เด้อ โอ้4 เมตร 90ตรงนี้ เดี๋ยว นี่ครับ5 เมตร นะ ไปทิมดูสิ ได้ไหม เอาลงไปเลย เดี๋ยวให้เราน้อยลงไปทิมดูครับ อู้ ต้องลงอีกนั่นน่ะ ลงอีก ลงอีกเป็นเม็ดเลยอ่ะ พอแล้ว ลงอีกเป็นเม็ดเลย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเดินวัด แล้วก็ทิ่มไม้ไว้ให้จานชูเลย นี่ครับ ตัวนี้ต้องเพิ่มเบอร์นิดหน่อยครับ เพราะว่า หลงแบบไปนิดหน่อย นี่เบอร์นี้ต้องได้2 เมตรครับกว้าง ต้องเพิ่มดินมาหน่อยครับเอาดินมาเพิ่มหน่อย ผมวัดผมปักไว้ให้จานชูเรียบร้อยแล้ว งานแรกก็มีผิดพลาดกันหน่อยครับ อ๋อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับผม